สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ PF Level 5 Channel กับเกม Gran Saga กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงไกด์มือใหม่ใน EP 3 กันแล้วนะครับทำไมถึงเป็นตัวของไกด์ EP 3 ที่จะพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นรากฐานนะครับผมความสำคัญเพิ่มเติมที่จะนำไปต่อยอดในการปั้นของเพิ่มเติมด้วยรองลงมาจาก EP 2 นะครับที่จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับค่า status พื้นฐานนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูใน EP 1 EP 2 เนี่ยก็ให้ไปดูตรงนั้นก่อนนะครับ ส่วนใน EP 3 ในรอบนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเทคนิคการหาทองนะครับผมเพื่อที่จะนำมาอัปเกรดตัวละครสักตัวหนึ่งให้ได้ตัวของพลังเยอะๆนะครับ ก็ต้องบอกตามตรงว่าสำหรับเกมเกมนี้เนี่ยใช้ทองค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองมากๆนะครับ และถ้าหากว่าเราไม่ได้อัพของให้มากพอเนี่ยการผ่านด่านเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะยากมากๆด้วย และเกมนี้เนี่ยตัวละครแทบจะทุกตัวภายในเกมจะต้องใช้งานกันหมดทุกตัวเลยด้วยซ้ำนะครับผมถ้าหากใครพร้อมแล้วนะครับที่จะรับชมและก็อยากจะรู้เทคนิคนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ของเกม Gran Saga กันด้วยนะครับ เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆ ที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลา และมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด level 5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแนะนำในทีละจุดกันเลยละกันนะครับผมเริ่มจากวิธีที่เป็น basic พื้นฐาน ไปจนถึงวิธีที่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดถึงในจุดๆนั้นเลยด้วยซ้ำนะครับผม ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงนะว่าตัวของเกมนี้เนี่ยใช้ทองในการอัปเกรดทรัพยากรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก ตั้งแต่ตัวของการ์ด Grand Weapon การ์ดของ Artifact และรวมถึงอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ และที่หนักที่สุดในการใช้ทองในการอัปเกรดเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวของเครื่องประดับต่างๆนะครับ เพราะว่าตั้งแต่การขัดนะครับการขัดข้ามขีดจำกัด หรือว่าการอัปเกรดเลเวลเนี่ยมันใช้ทองค่อนข้างเยอะจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นเจ้าตัวเข็มขัดตัวนี้ละกันเนาะถ้าหากว่าจะอัปเกรดเลเวลต่อนะครับผมตั้งแต่เลเวล30 ไปจนถึง 40 นะฮะแค่เฉพาะ 30 ไปจนถึง 40 นะครับนี่ก็ล่อไปแบบเยอะแยะแล้วนะฮะตั้ง 4 ล้านกว่าๆไหนถ้าหากว่าอัพขึ้น 50 เนี่ยก็จะใช้ถึง 7 ล้าน 5 กันเลยทีเดียว แล้วมันจำเป็นที่จะต้องอัพด้วย เพราะว่ามันจะเพิ่มในเรื่องของพลังป้องกันนะครับผมค่อนข้างเยอะ ส่วนในส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเพิ่ม status อื่นๆเพิ่มเติมอีกไม่ว่าจะเป็นต่างหูเพิ่มเลือดนะครับแหวนเพิ่มโจมตีนะครับแล้วก็ตัวของสร้อยคอที่จะเพิ่มในเรื่องของการป้องกันนะครับผมอ่ะไม่ว่าจะเป็นการโดนลด damage ฮะเวลาโดนโจมตีอะไรพวกนี้เนาะซึ่งมันค่อนข้างที่จะสำคัญทุกอย่างเลยนะครับทีนี้เนี่ยเราก็มักจะเจอปัญหาตรงที่ว่าทองเนี่ย มีไม่เพียงพอนะครับในการอัปเกรดเนาะอ่ะทองมีไม่เพียงพอในการอัปเกรดนะครับแล้วไม่รู้ว่าจะฟาร์มทองหาได้จากไหนบ้าง ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยนะครับผมในวิธีที่ 1 และวิธีที่2เนี่ยก็มักจะเป็นวิธีที่คนหลายๆคนเนี่ยใช้กันอยู่นะครับซึ่งวิธีแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการฟาร์มในอีเวนต์นะครับผมแล้วก็เลื่อนมาที่ตัวของ Kingdom Quest นะครับผมซึ่งภายใน Kingdom Quest เนี่ยมันก็จะมี dungeon ทองอยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราต้องนำพลังงานตัวของ AP เนี่ยมาใช้ในการฟาร์มทองสมมุติว่าผมปล่อยทิ้งไว้ 1 วันนะครับผมเนี่ยมันจะได้ทองอยู่ที่ 288 รอบนะครับซึ่ง 288 รอบเนี่ยรอบหนึ่งมันก็ได้เพียงแค่ประมาณ 13,000 รอบเท่านั้นนะครับเราปล่อยไว้วันหนึ่งเนี่ยนะครับผมมันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับผมมันก็ได้เพียงแค่ 3 ล้านกว่าๆนะครับผมซึ่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างเปลือง AP เยอะมาก เพราะว่ามันต้องใช้ตัวของ scroll อะไรพวกเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับยิ่งถ้าหากว่าบางคนเนี่ยไม่ใช่สายเติมเงินเลยนะครับผมหรือว่าอาจจะเติมนิดหน่อยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มี scroll ในการใช้พลังงานเยอะมากขนาดนั้น วิธีที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่ไม่ค่อยแนะนำมากสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่แบบเป็นสุลต่านหรืออะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะผมว่ากวาดๆไปเลยละกันนะครับเพราะว่าการใช้ AP ในการกวาดเนี่ยมันก็จะช่วยส่งผลในเรื่องของ Level ID เนี่ยที่ค่อนข้างสูงขึ้นได้ค่อนข้างไวด้วยนะครับแต่ตามปกติแล้วเนาะสุลต่านก็กวาดทุกเซตอยู่แล้วแหละไม่ว่าจะเป็น Go EXP หรือว่าอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับก็กวาดจนหมดเพื่อที่จะเร่ง Level EXP เนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีแรกนะครับ ต่อมาวิธีที่2นะครับผมก็จะเป็นวิธีการลงดันทองนะครับผมโดยลง dungeon ของ Skirmish นะฮะซึ่ง dungeon Skirmish เนี่ยถ้าหากว่าลงได้นะครับผมแนะนำว่าควรจะลงด่านสุดท้ายนะครับแต่ถ้าใครที่เพิ่งจะเริ่มเล่นใหม่นะครับผมแนะนำว่า เราเนี่ยยังไม่ต้องใช้งานในตัวของตัวแมวขาวนะครับผมไม่ว่าจะได้จากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับผมซึ่งวิธีการหาตัวแมวขาวเนี่ยก็ไม่ได้ยากมากนักขนาดนั้นในการฟาร์มนะครับแต่ก็ถ้าหากว่าต้องใช้ตัวของเพชรในการซื้อหรือว่าเพชรในการเติมเงินเนี่ยก็จะต้องใช้งานด้วยเช่นกัน โดย dungeon นี้เนี่ยในการฟาร์มก็ต้องบอกว่าเป็น dungeon ที่ฟาร์มทองได้เยอะที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าในการลงแต่ละรอบเนี่ยจะมีการได้รับทองขั้นต่ำอยู่ที่ 240,000 ทอง และได้สูงสุดอยู่ที่ 360,000 ทองกันเลยทีเดียวนะครับแต่ในตัวของตัวเองเนี่ยก็ใช้เวลาในการ reset เนี่ยค่อนข้างที่จะช้ามากๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามัน reset ประมาณ 5 ชั่วโมงหรือว่า 4 ชั่วโมงละ อันนี้ก็คือไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราอาจจะได้รับจากการฟาร์มทองตรงนี้เนี่ยเพียงแค่ประมาณ 1-2 ล้านแค่นั้นเองนะครับหากไม่มีการเติมตั๋วเพิ่มเนาะทีนี้เนี่ยบางคนอาจจะอยากรู้แล้วว่าอ่ะถ้าหากว่าเราต้องหาตั๋วเพิ่มเติมเนี่ยเราจะหาตั๋วตรงนี้เนี่ยได้จากไหนบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ตัวของสายฟรีกันก่อนเลยละกันนะครับวิธีการหาตั๋วตรงนี้นะครับผมอาจจะหาได้จากตรงไหนกันบ้างเนาะโดยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับผมที่ผมเนี่ยใช้เป็นประจำนะครับผมหรือว่าซื้อเป็นประจำเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวของการซื้อของในร้านค้านะครับซึ่งร้านค้าแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นร้านค้าของอันนี้เลยนะครับพาย้ายไปก่อนนะครับที่ Point Shop ด้านขวาล่างเนาะกดที่ Point Shop นะครับตัวละครเนี่ยก็จะพาเราวิ่งนะครับผมไปยังตำแหน่งนะครับผมที่ NPC เนี่ย Point Shop อยู่นะครับก็คือตัวของ Rose ตัวนี้เลย และให้เราเลือกที่ร้านค้า Point Shop นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นร้านค้ารายสัปดาห์ที่จะมีตัวแมวขายอยู่ที่สัปดาห์ละ 20 ใบ โดยใช้แต้มเพื่อนนะครับผมในการซื้อนะครับก็อย่าลืม add เพื่อนแล้วก็ส่งคะแนนเพื่อนกัน แล้วก็มาแลกตรงนี้ให้หมดด้วยเนาะเพราะว่ามันใช้ทองค่อนข้างที่จะเยอะมากจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะครับผมส่วนจุดอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราเนี่ยสามารถซื้อได้จากการใช้เพชรเติมเงิน หรืออาจจะเป็นตัวของ เพชรนะครับผมที่ไม่ได้เติมเงินด้วยนะครับจากร้านค้าต่างๆ ตั้งแต่ตัวของร้านค้าของ Recommend นะครับเป็นรายสัปดาห์เนาะตรงนี้เนี่ยก็จะใช้อยู่ที่ 2,400 เพชรนะครับผมและเป็นเพชรเติมเท่านั้นเนาะจะซื้อได้อยู่ที่ 20 ใบต่อ 1 แพ็คและตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะซื้อได้2ครั้งต่อสัปดาห์นะครับก็จะได้ตัวอยู่ที่ 40 ใบเนาะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะครับ ส่วนจุดที่2นะครับผมที่จะต้องซื้อตัวของบัตรแมวนี้เพิ่มเติมนะสำหรับคนที่มีตังค์นะครับผมก็จะเป็นตัวของร้านค้าตามปกตินะครับผมก็อยู่ที่ตัวของ Order แล้วก็ Ticket นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้องใช้100เพชรนะครับในการซื้อแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่คุ้มสักเท่าไหร่เนาะสำหรับคนที่ไม่ได้มีงบประมาณในการเติมนะครับถ้าเป็นสายฟรีก็ข้ามไปเลยละกันนะครับส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่เติมเงินเนี่ยก็จะอยู่ในร้านค้าของอีเวนต์นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมจะมีแพ็คอยู่ที่ 800 เพชรนะครับซึ่งเราซื้อแล้วเนี่ยจะได้ตัวของทองเนี่ยที่ 2 ล้านทอง แล้วก็ตัวของบัตรเนี่ยอยู่ที่ 10 ใบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถซื้อได้อยู่ที่ 5 ครั้งนะครับเป็นแพ็คที่ซื้อได้ครั้งเดียวก็คือหายไปเลยนะครับถ้าใครเป็นคนที่เติมเงินเยอะอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าเป็นศูนย์เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็แนะนำว่าซื้อไปเลยนะเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยเราก็จะต้องใช้ทองจำนวนมากอยู่ดีนะครับผม ต่อมานะครับวิธีที่3นะครับผมในการที่เราเนี่ยจะหาทองนะครับผมนั่นก็คือในเรื่องของการบอทนะครับซึ่งตามปกติแล้วเกมนี้เนี่ยเราจะมีการบอทนะครับผมในการเก็บเลเวลให้กับตัวละครนะครับผมหรือว่าการเก็บค่าประสบการณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเก็บหัวใจของการ์ดต่างๆหรือว่าการอัพเลเวลตัวละครโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปฟาร์มน้ำยา EXP นะครับแต่ถึงแม้ว่ามันจะเก็บเลเวลได้เนี่ยในช่วงแรกอาจจะค่อนข้างที่จะเร็วแต่ช่วงหลังเนี่ยเลเวลมันอาจจะขึ้นช้ามากนักและในเรื่องของการบอทตรงนี้เนี่ยมันยังได้ในเรื่องของ EXP แล้วก็ทองที่ drop มาเพิ่มเติมด้วยนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับแต่ถ้ามีเวลาปล่อยไว้เนี่ยก็แนะนำว่าควรจะปล่อยไว้ด้วยเช่นกันนะครับและของที่ drop ลงมาเนี่ยมันก็ยังสามารถนำไปทำประโยชน์อย่างอื่นเพิ่มเติมได้อีกค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยด้วยนะครับผมแต่ตัวของ monster เองนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะ drop ของทุกชิ้นนะครับผมหรือว่า drop ทองทุกรอบนะครับแล้วก็ตัวของ drop อื่นๆเนี่ยเราก็ยังสามารถนำไปทำตัวของยานะครับผมหรือว่าจะได้ตัวของพวก artifact ต่างๆเพิ่มเติมด้วยเพื่อที่จะนำมาย่อยนะครับผมแล้วก็ได้รับเพชรเพิ่มเติมจากระบบอื่นๆเพิ่มเติมที่เราจะพูดหลังจากนี้นะเห็นไหมตรงนี้เนี่ยฟาร์มไปตะกี้ก็ได้ตัวของทองมานะครับตัวละ100นะครับแต่อาจจะไม่ได้ทุกตัวนะถ้าตัวไหนตีไปไม่ drop ทองเนี่ยก็แปลว่าตัวนั้นจะไม่ drop นะครับอันนี้เองเนี่ยก็มี drop บ้างไม่ drop บ้างเนาะตามปกตินะครับแต่ก็ถือว่าการบอทเนี่ยก็ได้อยู่พอสมควรเหมือนกันนะถ้าที่ผมลองปล่อยเอาไว้เนี่ยก็วันหนึ่งก็ประมาณ 30,000 40,000 วันหนึ่งก็ประมาณ 300,000 400,000 ทองอยู่นะครับแต่ว่าที่เหลือเองเนี่ยมันก็ยังมีการ drop ไอเทมเพิ่มเติมอีกนะครับผมพวกไอเทม material ต่างๆนะครับที่จะนำมาขายได้ในกรณีที่สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เอาไป craft ของนะครับพวก material ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกนี้พวกนี้พวกนี้เองก็ตามนะครับผมมันก็จะมีการ drop จากการฟาร์ม monster พวกนี้แหละนะครับผมสามารถนำไปขายได้เนาะส่วนวิธีการขายเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมหลังจากนี้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนใครที่อยากจะปล่อยบอทแล้วก็ไม่อยากจะให้มีปัญหาในเรื่องของค่าไฟถ้าหากว่าในกรณีเล่น PC หรือว่าสำหรับคนที่เล่นมือถือไม่อยากจะให้มือถือเสียเร็วก็ลองใช้งานตัวของ UgPhone กันได้นะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะโอเคนะครับพอพูดถึง3วิธีแล้วต่อไปเนี่ยเราจะมาดูในเรื่องของวิธีที่4กันบ้างละกันนะครับผมสำหรับวิธีที่4เนี่ยนะครับผมจะเป็นวิธีที่เราเนี่ยจะได้รับจากการเปิดกล่องตัวนี้นะครับผมเปิดกล่องตัวนี้นะครับ Ordinary Meat Sheet นะครับซึ่งเจ้าตัวกล่องตัวนี้เนี่ยในแต่ละวันนั้นเราจะได้รับจากการฟาร์มนะครับผมซึ่งฟาร์มกล่องตรงนี้ได้จากไหนนะครับฟาร์มกล่องตรงนี้เนี่ยจะฟาร์มได้จากตัวของ non event นะครับผมแล้วก็ฟาร์มได้จาก Kingdom Quest นะครับซึ่งเวลาเราฟาร์มไม่ว่าจะเป็น dungeon อะไรก็แล้วแต่นะครับผมอย่างเช่น dungeon นี้ละกันนะครับผมก็จะมีการฟาร์มแล้วก็ drop ของ drop กล่องพวกนี้อยู่อาจจะเป็นกล่องระดับ SR นะครับหรือว่าเป็นกล่องระดับ SR พวกนี้เนาะซึ่งเวลาเราเปิดไอเทมพวกนี้มาเนี่ยมันก็จะมีการสุ่มได้รับของต่างๆนะครับและบางครั้งเนี่ยก็จะมีของที่มันเป็นตัวของ Material นะครับผมหรือว่าไอเทมที่จะนำไป craft ไอเทมต่างๆเพิ่มเติมหรือว่าของที่จะนำมาขายแล้วได้ราคาแพงเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ตามปกติตรงนี้เนี่ยทุกคนก็คงจะ เปิดกันอยู่แล้วแล้วก็ฟาร์มกันอยู่แล้วแต่บางคนอาจจะดองกล่องไว้แล้วไม่รู้มันได้อะไรบ้างเนาะอย่าลืมเอาของพวกนี้ไปขายกันด้วยละกันนะครับ ต่อมานะครับวิธีสุดท้ายแล้วนะครับวิธีที่5นะครับผมซึ่งจะเป็นวิธีที่สำหรับคนนะครับผมที่เริ่มฟาร์ม dungeon นะครับผมตัวของ Conquest นะครับและเริ่มฟาร์มในด่านของ chapter ที่ 6 ด่านสุดท้ายได้นะครับหรือว่าจะเริ่มจาก chapter ที่ 6 ก็ได้เนาะและเริ่ม drop item ประเภท SSR แล้วนะครับผมซึ่งการฟาร์มแล้ว drop item SSR ตรงนี้นะครับหรือใครที่แบบว่าผ่านถึงด่าน hard แล้วนะครับ chapter 1 chapter 2 อะไรเงี้ยและเริ่มเปลี่ยนชุดนะครับผมจากเป็นตัวของชุด SSR 1 นะครับไปเป็นตัวของ SR ขั้น 2 แล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มไม่ค่อยได้ใช้งานตัวของชุด SSR แล้วนะครับโดยชุด SSR ที่เราอาจจะไม่ได้ใช้งานนะครับแล้วก็ออฟไม่ตรงเนี่ยผมแนะนำว่าเราเนี่ยจะต้องนำของพวกนี้แหละมาทำการ dismantle หรือว่าทำการย่อยนะครับผมโดยการย่อยของพวกนี้เนี่ยมันจะได้ตัวของวัตถุดิบต่างๆนะครับกลับมาอย่างเช่นตัวของแท่งทองนะครับผมตรงนี้เนาะซึ่งแต่ละแท่งเนี่ยจะมีราคาขายอยู่ที่ 1,000 ทองกันเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นของเกรดต่ำเนี่ยมันอาจจะได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าหากว่าเป็นตัวของเกรด SSR ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะได้ตัวของแท่งทองนี่แหละจำนวนมากนะครับผม ซึ่งจะมีตั้งแต่แท่งทองนะครับอ่ะมันก็อยู่ที่เกรดของชุดด้วยนะหรือจะเป็นตัวของผ้าพวกนี้นะครับผมนี่หรือว่าจะเป็นผ้าสีดำเนี่ยราคาก็จะเป็น 1,000 เพชรเหมือนกันนะครับชุดไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับออฟไม่ดีออฟไม่ตรงไม่อยากจะนำมาใช้กับตัวอื่นเนี่ยแนะนำว่าย่อยไปทั้งหมดเลยนะครับผมจะได้ไม่รกกระเป๋าด้วยนะครับเพราะว่าตัวของกระเป๋าเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าใช้งานกันเยอะมากจริงๆนะครับแต่ถ้าหากว่าของเกรดต่ำกว่านี้เนี่ยมันอาจจะได้ราคาไม่ดีมากนักนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่แบบว่าอ่ะเราเนี่ยอาจจะมองข้ามกันไปค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเราเนี่ยไปขายของที่เราเนี่ยทำการแนะนำกันไปก่อนหน้านี้นะครับจากวิธีที่ 3 4 5 นะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากการฟาร์มมอนและได้วัตถุดิบมาจากการที่เราเนี่ยใช้ตัวของแต้ม AP แล้วได้กล่องมานะครับแล้วเปิดกล่องพวกนั้นและสุดท้ายเนี่ยก็คือของที่ย่อยมานะครับว่าเราเนี่ยจะได้ตัวของทองนะครับจากตรงนี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะไปขายให้ดูเลยละกันนะครับกลับไปที่เมืองที่1นะครับผมแล้วก็ fast travel ไปเลยละกันเนาะจะได้แบบไม่ต้องเดินช้าเกินไปเนาะ อ่ะแล้วก็เดินไปที่ตัวของร้านค้านะครับวิธีการขายเนี่ยให้ไปที่ตัวของร้านค้าโกนะครับผมหรือถ้าหากว่าขี้เกียจวิ่งนะครับกดที่ข้างบนนะครับผมกดที่ตัวของ Exchange รูปแมวตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เลือกที่ NPC Sale ตรงนี้ได้เลยเนาะเราก็จะเข้ามาสู่ตัวของร้านค้านะครับผมที่จะขายของนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก Material ต่างๆนะครับผมที่ผมฟาร์ม drop จากมอนชิ้นละ150นะครับจำนวน390 ชิ้นพวกนี้เนี่ยก็จะได้ทองมาบ้างจำนวนหนึ่งพวกนี้เนี่ยก็แนะนำว่าขายไปให้หมดเลยนะครับพวก Material ต่างๆนะครับผมพวกนี้เนี่ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะมีระบบของการที่แบบว่าอ่ะ ในการทำตัวของวัตถุดิบหรือว่าในการผลิตของเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าของส่วนใหญ่เราฟาร์มจากดันทั้งหมดเลยนะอันนี้ก็จะเป็น material ที่ฟาร์มจากมอนนะครับในแต่ละวันเนาะขายไปก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นของที่ผมเนี่ยเปิดได้จากกล่องนะครับผมจากการฟาร์มแต้ม AP นะครับของพวกนี้เนี่ยบอกเลยว่าเนี่ยเห็นไหมได้เยอะมากนะครับกดไปกดมาเนี่ยได้แบบล้านกว่าๆแล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ขายได้ราคาค่อนข้างเยอะนะครับได้อีก1.7 ล้านเลยนะครับกดขายไป ถัดมานะครับของที่ไม่แนะนำให้ขายเนี่ยก็จะเป็นของที่เอาไว้ทำยา MP แล้วก็ยา HP นะครับอันนี้เก็บไว้นะครับผมเอาไว้ใช้เนาะจะได้ไม่ต้องใช้ทองซื้อมากจนเกินไปนะครับแล้วก็พวกของอัปเกรดตัวละครเนี่ยอันนี้แนะนำว่าข้ามไปเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นพวกของต่างๆนะครับที่เราย่อยพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับจากการที่เราฟาร์มชุดเกลือๆมาแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าพวกชุดขั้นแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีราคาที่ไม่ค่อยดีมากนักขนาดนั้นนะครับเห็นไหมว่าขายไปเนี่ยราคาก็ไม่ได้ดีเลยนะครับได้แค่ 70,000 กว่าๆเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ของพวกนี้เนี่ยมันมีคุณภาพที่สูงขึ้นนะครับผมก็จะมีราคาที่สูงขึ้นแต่ไม่ใช่สีฟ้านะต้องเป็นสีทองนะครับสีฟ้าเนี่ยก็ยังถูกอยู่อ๋อลืมไปนะครับสำหรับคนที่แบบว่าถ้าหากว่าหาของยากนะครับแนะนำว่าอย่าลืมกดเลือกฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกมาประเภท Material ด้วยนะจะได้ไม่มีปะปนของอื่นเนี่ยมาเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวเราขายของฟ้านะครับผมกากๆออกไปก่อนละกันเนาะ ตรงนี้เนี่ยถึงมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็ได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับผม 900,000 กว่าๆเนาะจากของที่ผมย่อยมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับก็คือของที่ย่อยจากตัวของเกรด SNR นะครับนี่มีอยู่540กว่าอันนะครับ540กว่าอันนะครับผมกดขายไปปุ๊บนะครับผมอ่ะได้มาอีก1.5 ล้านนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะได้ของพวกนี้แหละนะครับผมมาทำการฟาร์มนะครับผมแล้วก็จะได้ของพวกนี้แหละนะครับมาทำการอัพของอัพเลเวลอัพทรัพยากรให้กับตัวละครของเราเพิ่มเติมด้วยเพื่อที่จะทำให้ตัวของเราเนี่ยเก่งขึ้นมากนะครับผมอ่ะอย่าลืมทำตรงนี้ด้วยนะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำนิดหน่อยละกันนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะฟาร์มพวกชุดให้ได้เยอะๆแล้วก็หาชุดที่มันออฟดีๆนะครับผมเซตดีๆแล้วก็เผื่อว่าถ้าหากว่าออฟมันไม่ดีเนี่ยจะได้เอามาย่อยแล้วก็ทำเป็นทองเพิ่มเติมด้วยนะครับผมแนะนำว่านะครับผมถ้าหากใครที่เติมเงินหน่อยนะครับก็อย่าลืมซื้อของตัวของแพ็กเกจนี้กันด้วยละกันนะครับซึ่งมันจะอยู่ตรงหน้าอีเวนต์ละมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับอ่ะไม่แน่ใจว่าแพ็คไหนแล้วเนาะมันจะเป็นแพ็คที่แบบว่าราคา 1,200 เพชรนะครับผมแล้วก็ได้ตั๋วนะครับน่าจะอยู่ใน Other ละมั้ง ticket ใช่ไหม Other ticket หรือว่า Other อันไหนวะ จำไม่ได้ละอ่ะอันนี้นะครับผม อันนี้เลยเนาะแนะนำว่าซื้ออันนี้ไปเลยละกันนะครับมันจะได้ตั๋วนะครับผมในการลง dungeon ในการฟาร์มชุดนะครับจำนวน 1,200 ใบนะครับในราคา 2,000 เพชรเติมเงินนะครับผมซึ่ง อันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากนะครับในสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมก็ซื้อไปนะมันจะรีสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับแนะนำว่าถ้ามีงบประมาณก็เติมไปเลยนะครับเติมเอาเพชรยอดเติมตรงนี้แหละนะครับผมแล้วก็มาซื้อไว้เดี๋ยวผมก็คงจะเติมเงินเพิ่มเติมแหละในการนำมาซื้อของตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคดีๆในการหาทองนะครับผมนำมาใช้งานนะครับอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมนะครับผมแล้วเดี๋ยวในระบบหลังๆหลังจากไกด์ที่3เป็นต้นไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงพวกระบบของสวมใส่ต่างๆแล้วเนาะว่ามีความสำคัญอย่างไรที่จะต้องรู้บ้างนะครับผมช่วยอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ควรอัพอะไรยังไงบ้างเนาะถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Grand Saga กันด้วยนะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน